ต้นหอมอันเนี้ย จะเป็นต้นหอมบั่วเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมบั่วเลยเหมือนกันค่ะ เนี่ย ดูสิคะเนี่ย ต้นจะใหญ่ใบจะอวบสวยเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันต้นใหญ่ใบอวบสวยเลยนะคะลำต้นเนี่ยจะใหญ่นะคะ ก็มีเคล็ดลับวิธีง่ายๆเลยนะคะ เวลาการทำให้ลำต้นนั้นอวบใหญ่ก็มีวิธีง่ายๆ แค่เราจะเห็นว่ามันจะมีใบที่ที่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ดึงออกกาบใบค่ะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ให้ดึงกาบใบอย่างเงี้ย ดูดูง่ายๆชัดๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเราเห็นไหมคะ เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นกาบใบ เราก็ดึงกาบใบเนี้ยออก ถ้ามีหญ้าเราก็ดึงออกด้วย เหมือนอันเนี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ กาบใบเนี่ย เราก็ดึงออก เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยกาบใบใช่ไหมคะ เรา ก็ดึงออก จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เราก็ดึงเหมือนกันนะคะ นี่เนี่ยพอนอนเนี้ย เราก็ดึงกาบใบเขาออก ส่วนตรงนี้ยังยังยังกินได้ เราก็เก็บไว้ เก็บไว้ไปใส่ไข่ทอดก็ได้ ข้างในอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ อย่างเงี้ย เนี่ย หรือข้างในเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างในเนี่ยมันมีกาบใบที่จะล้มอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราก็ดึง เนี่ยค่ะ ดึงเอาออก เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน กาบใบนะคะ ถ้าเราดึงออกเนี่ยเราก็จะได้เขาก็จะขยายแตกกอไปเรื่อยๆ ก็จะได้ลำต้นที่ ที่อวบแล้วก็ใหญ่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ที่ฉันดิฉันใช้ปลูก ปลูกหอมนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ย กาบใบอย่างเงี้ย เราก็ ดึงออก เนี่ยค่ะ ถ้าใบนี้เหลืองแก่เราก็ไม่กิน แต่ถ้าใบที่ยังอ่อนๆเขียวพอใช้ได้ เราก็เก็บไว้ไปใส่ไข่ รับประทานได้ ถ้าเราเอาดึงเอากาบใบออกเนี่ย ลำต้นเขาจะสวยเห็นไหมคะ เนี่ย ลำต้นเขาก็จะใหญ่นะคะ ใหญ่อวบแล้วก็สวยค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเคล็ดลับวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้ต้นหอมนั้นมีต้นที่ใหญ่แล้วก็อวบนะคะ ก็จะมาปลูกหอม แต่ก่อนที่จะทำเนี่ยมันก็มีวิธีการอย่างนี้นะคะ เราก็ดึงต้นหอมออก เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยดึงต้นหอมออกนะคะ อย่างเงี้ย อันนี้ทีนี้ดิฉันก็จะตัดเอารากออกนิดนึงไม่ตัดสั้น เอาไปปลายรากเนี่ยออก อย่างเงี้ย เพื่อเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกรากใหม่นะคะ ใบกาบแห้งๆเนี่ยใบแห้งๆก็ดึงเอาออกนะคะ มันจะได้ไม่รัด ไม่ต้องลึกเกินนะคะ ประมาณเนี้ย นะคะ ปลูกเหมือนแล้วดำนาเลยค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ที่เหลือนี่เดี๋ยวก็เอาไปปลูกลงกระถางนะคะเอาไปปลูกลงกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะเขาก็จะได้ โตขึ้นเอ่อ พั่วอันนี้ก็เป็นพั่วที่ยี่สิบบาทค่ะหน่อย เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ การปลูกผักทุกครั้งนะคะเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดให้ชุ่มเลย ก็เสร็จแล้วค่ะง่ายๆนะคะ การปลูกหอมก็มีวิธีง่ายๆแค่นี้เองหนึ่งทำดินให้โปร่งร่วนซุยนะคะแล้วก็เอาต้นหอมเนี่ยมาปลูกดำตัดตัดใบออกนะคะตัดใบออกประมาณนี้ใครจะไม่ตัดก็ได้แต่ที่ดิฉัน เอ่อปลูกทุกครั้งก็จะตัดใบออกก่อนนะคะก็มีง่ายๆแค่นี้ปลูกหอมกินเองค่ะไม่ยากเลย เอ่อต้นหอมที่เหลือจากการเอ่อทำอาหารแล้วน่ะเหลือต้นสองต้นนะคะเราก็เอามาจิ้มใส่กระถางค่ะไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะเขาก็จะแตกกอให้เราได้เก็บกินตลอดไปนะคะปลูกผักกินเองง่ายๆก็เป็นการประหยัดไงประหยัดเงินประหยัดเวลาด้วยนะคะถ้าเราเอ่อจะ ใช้ต้นหอมแค่ต้นสองต้นเนี่ยบางทีเราก็มาเก็บจากในกระถางที่บ้านเราได้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ